สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ในฐานะที่เป็นหมากตัวหนึ่งในการล้างแค้นของหลิวฮ่วนไม่คิดเลยว่ากระทั่งเจ้าตายไปแล้ว โจฉียังไม่แม้แต่จะดูดำดูดีศพเจ้าด้วยซ้ำช่างน่าเศร้าอะไรเช่นนี้ หลังจากที่ปลดแหวนพื้นที่ของเฝิงฟ่านและริบของมีค่าจากร่างอีกฝ่ายมาหมดแล้วต้วนหลิงเทียนก็มองร่างไร้วิญญาณของเฝิงฟ่านด้วยสายตาซับซ้อนครู่หนึ่งก่อนที่จะหันหลังเตรียมเดินผ่านฝูงชนเพื่อกลับบ้าน ฝูงชนก็เปิดทางให้เขาได้เดินสะดวก ถึงแม้ว่าจะมีศิษย์ฝ่ายนอกมากมายที่แทงข้างเฝิงฟ่านกับต้วนหลิงเทียนจนต้องเสียคะแนนอุทิศไปแทบหมดตัวแต่พวกมันก็ไม่มีใครโทษต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อย ในสายตาของพวกมันนั้นที่พวกมันแพ้ล้วนเป็นเพราะเฝิงฟ่านไม่เอาไหนใช้การไม่ได้เอง ที่พวกมันกล้าทุ่มแทงเดิมพันข้างฝันข้าวเฟิ่นนั้นเพราะอีกฝ่ายได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในศิษย์ฝ่ายนอกทั้งยังติดอันดับในรายนามปฐพีพวกมันจึงคิดว่าเฝิงฟ่านสมควรเอาชนติงทศเลียนผู้เป็นศิษย์ใหม่เข้าสำนักมาแค่สองเดือนได้แน่นอน ทว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นอะไรที่พวกมันคาดไม่ถึงจริงๆต้วนหลิงเทียนศิษย์ใหม่ฝ่ายนอกที่เพิ่งเข้าร่วมสำนักได้สองเดือน กลับสังหารยอดฝีมืออย่างเฝิงฟ่านที่ติดอันดับรายนามปฐพีจนมีชื่อเสียงโด่งดังมานานในฝ่ายนอกของสำนักจันจันแสงได้เสียอย่างนั้น ต้วนหลิงเทียนหากเจ้าว่างเมื่อไหร่ก็จงรีบไปหาข้าที่คฤหาสน์แล้วคืนเดิมพันที่ข้าแทงข้างเฝิงฟ่านกลับมาเสียให้หมดหาไม่แล้วเหอะ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังเดินกลับน้ำเสียงไม่เป็นมิตรผ่านปราณแท้หนึ่งก็ส่งตรงถึงหูเขา และเสียงข่มขู่นี้ก็ไม่ได้แปลกหูต้วนหลิงเทียนแต่อย่างไร ครู่ต่อมาร่างต้วนหลิงเทียนก็หยุดลงหันกลับมาไว้ตาไปยังกลุ่มอาวุโสฝ่ายนอกไม่นานก็หยุดที่ร่างหวงเฉิงอาวุโสฝ่ายนอกที่แทงเดิมพันข้างเฝิงฟ่านกับเขาอย่างหนักเมื่อวานด้วยสายตาไม่แยแส เจ้ากลับกล้ามองข้าด้วยสายตาเช่นนั้นต่อหน้าผู้คนมากมายงั้นเหรอหากเจ้าไม่ส่งคะแนนอุทิศให้ข้าล้านแต้มข้าจักไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนกล้าหันมามองมันด้วยสายตาราวกับไม่เห็นหัวต่อหน้าผู้คนหวงเฉิงถึงกับของขึ้นทันใด และมันก็ไม่รอช้ากล่าววาจาข่มขู่หมายรีดไถคะแนนอุทิศจากต้วนหลิงเทียนถึง หนึ่งพัน ศูนย์ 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 แต้มทันที เห็นได้ชัดว่ามันมองต้วนหลิงเทียนเป็นแค่แพะอ้วนตัวหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ตามพอได้ยินเสียงขู่ข่มรอบนี้ของหวงเฉิงต้วนหลิงเทียนกลับแย้มยิ้มออกมาหน้าระรื่นทันที เมื่อวานนี้เป็นท่านมาหาข้าด้วยตัวเองและเลือกจะแทงเดิมพันกับข้า สามแสนหกหมื่น คะแนนอุทิศแต่ตอนนี้ไม่เพียงแต่ท่านไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่ท่านกลับขู่ให้ข้าคืนคะแนนอุทิศ สามร้อยหกสิบ ศูนย์ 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 แต้มที่ท่านลงเดิมพันขอถามท่านสักคำนี้ท่านยังมีศักดิ์ศรีของอาวุโสฝ่ายนอกหลงเหลืออยู่หรือไม่ถึงได้คิดบีบคั้นข้าด้วยอำนาจมิชอบแบบนี้หรือที่แท้สำนักจันจันแสงมันไร้กฎเกณฑ์ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ต้วนหลิงเทียนหรี่ตามองหวงเฉิงทั้งกล่าวโพล่งคำออกมาเสียงดังฟังชัดท่ามกลางผู้คนมากมายในลานฝึกซ้อม ด้วยความที่กล่าววาจาออกมาระรัวรวดเดียวจบคำ จึงทำให้หวงเฉิงไม่ทันได้ตอบสนองเรื่องราวยังคล้ายอื้ออึงไปอยู่บ้าง และพอมันรู้สึกตัวก็พบว่าตอนนี้สายตานับร้อยร้อยคู่กำลังหันมามองที่มันเขม็งทำให้สีหน้าแววตามันเปลี่ยนไปทันใด อาวุโสหวงที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวมานั่นใช่เรื่องจริงหรือไม่ อาวุโสฝ่ายนอกคนหนึ่งที่ยืนข้างหวงเฉิงขมวดคิ้วเป็นปมกล่าวถามออกมาเสียงแข็งหากจริงท่านก็ล้ำเส้นไปหน่อยแล้ว นั่นสิอาวุโสหวงอย่างไรท่านก็เป็นถึงอาวุโสถือเป็นหน้าตาของฝ่ายนอกสำนักจันจรัสแสง ลำพังตัวท่านเสื่อมเสียมิว่าแต่อย่าได้พานให้พวกเราอาวุโสฝ่ายนอกเสื่อมเสียไปกับท่านด้วย อาวุโสอีกคนก็กล่าวเสริมออกมา ถ้าเป็นข้า เมื่อแพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ถึงแม้จักไม่เต็มใจเพียงใดก็ตามอาวุโสหวงหากท่านข่มขู่ต้วนหลิงเทียนเช่นนี้จริงๆข้าว่าท่านต้องไปอบรมบ่มนิสัยที่โถงคุมกฎสักหน่อยแล้ว อาวุโสฝ่ายนอกอีกคนได้ทีก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน หลังจากได้ยินวาจาเสียดสีทั้งตำหนิจากเหล่าอาวุโสหวงเฉิงถึงกับหัวร้อนโพล่งคำออกมาอย่างฉุนเฉียวคนยืนพูดมิปวดเอวหลังจากนั้นมันก็หันไปจ้องต้วนหลิงเทียปานจะกินเลือดเนื้อต้วนหลิงเทียนเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้กล่าววาจาใส่ร้ายข้าเช่นนี้ถึงแม้ สามแสนหกหมื่น คะแนนอุทิศจากมิใช่น้อยแต่ข้าก็มิได้ติดใจอันใดขนาดนั้น เมื่อถูกฝูงชนเพ่งเล็งทั้งคล้ายกำลังจะรุมประณามมันเต็มทีหวงเฉิงแน่นอนว่าย่อมไม่กล้ารับ หาไม่แล้วตำแหน่งอาวุโสฝ่ายนอกของมันคงได้หลุดลอยแน่แท้ ใส่ร้าย ต้วนหลิงเทียนใส่แยะยิ้มเย็นอาวุโสหวงเฉิงข้าท่านไม่เคยรู้จักมักคุ้นอะไรกันมาก่อนจนถึงเมื่อวานทำไมข้าต้องไปใส่ร้ายท่านที่ท่านฉุนเฉียวอยู่นี่อย่าได้บอกข้าเชียวว่าทั้งหมดเป็นเพราะคะแนนอุทิศที่ท่านทุ่มแทงเดิมพันกับข้ามา สามแสนหกหมื่น แต้มเมื่อวาน อันที่จริงข้าคิดว่ากับอีแค่ สามร้อยหกสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนนอุทิศที่ท่านเสียไปคงไม่ถือว่ามากมายอะไร เพราะหากเทียบกับผู้ดูแลเติ้งเหวยที่ต้องทุกข์ระทมเพราะเสียไป หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนอุทิศและจำนวนดังกล่าวนั้นแทบจะเป็นทั้งหมดที่มีด้วยซ้ำแต่กระทั่งผู้ดูแลเติ้งที่แทบหมดตัวยังไม่ขู่ข้าเลย หากเทียบกันแล้วดูเหมือนวุฒิภาวะทางอารมณ์ท่านจะอ่อนด้อยกว่าเสียอีก หลังกล่าวจบคำต้วนหลิงเทียนก็ส่ายหัวไปมาเบาๆได้ยินวาจาที่คล้ายจากยกย่องนี้ของต้วนหลิงเทียนเติ้งเหวยไม่เพียงไม่ยินดีแต่ยังแทบกระอักเลือดตาย คะแนนอุทิศ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มนั้นเรียกว่าเป็นทุกสิ่งสำหรับมันแล้วจริงๆเพราะในบัตรแก้วของมันตอนนี้เหลือคะแนนอุทิศแค่หลักพันเท่านั้น แต่ไหนเลยจะกล่าวว่ามันไม่สนใจและเจ็บแค้นได้ เหตุผลที่มันไม่ได้ข่มขู่ต้วนหลิงเทียนนั้นเพราะมันรู้ดีว่าทั้งหมดมันไร้ประโยชน์มันทำได้แค่คอยมองหาโอกาสอันดีที่จะฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตายและช่วงชิงบัตรแก้วของต้วนหลิงเทียนมาภายหลัง เพราะหลังจากนั้นไม่เพียงแต่มันจะได้คะแนนอุทิศ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มคืนแต่ยังได้คะแนนอุทิศ สามพัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่อยู่ในบัตรของต้วนหลิงเทียนอีกด้วย เจ้า สีหน้าหวงเฉิงมืดมนลงทันใดมันฮึดอัดคล้ายคิดกล่าวคำใดบางอย่างทว่าต้วนหลิงเทียนพลันกล่าวขัดขึ้นมาเสียก่อนผู้อาวุโสหวงเฉิงต่อให้ท่านจะเป็นอาวุโสฝ่ายนอกแต่ก็อย่าได้คิดว่าจะใช้อำนาจมิชอบของท่านมาบีบคั้นข้าได้ข้าไม่คิดคืนให้ท่านและไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ท่านคิดรีดไถข้าหนึ่งล้านคะแนนอุทิศอะไรนั่นด้วยซ้ำหนึ่งล้านคะแนนอุทิศ ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าววาจานี้ทุกผู้คนก็มองหวงเฉิงด้วยสายตาที่ต่างออกไปทันที ตราบใดที่ไม่ใช่คนโง่ย่อมรู้ดีว่าไม่พ้นเป็นหวงเฉิงขู่จะเอาคะแนนอุทิศหนึ่งล้านแต้มจากต้วนหลิงเทียนอีกเป็นแน่ เฮ้อนี่น่าเหรออาวุโสฝ่ายนอกกล้าปล้นผู้คนกลางวันแสกๆเช่นนี้เลย นั่นสิแม้ข้าจะเป็นแค่ศิษย์ฝ่ายนอกธรรมดาธรรมดาแต่ยามข้าแพ้ข้ายังยอมรับว่าแพ้ นี่ต้องเติบโตมาในสังคมเช่นไรกันกลับกล้าใช้ฐานะอาวุโสฝ่ายนอกมาบีบคั้นหมายรีดไถคะแนนอุทิศของศิษย์คนหนึ่ง แถมยังกล้ารีดไถต้วนหลิงเทียนถึง หนึ่งพัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนนอุทิศ นี่ยังมิใช่คิดจับเสือมือเปล่าหรือไรใต้ล่ามีเรื่องดีๆพันนี้อยู่ด้วย เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกที่เสียเดิมพันกล่าววาจาด่าทอออกมาไม่หยุดจังหวะนี้พวกมันไม่สนอีกต่อไปว่าหวงเฉิงนั่นมีตำแหน่งอาวุโสอะไรหรือไม่พวกมันขอเพียงได้ด่าระบายอารมณ์ออกมาก็พอ หวงเฉิงถึงกับตะลึงลานไปใหญ่แล้ว ตอนนี้สถานการณ์ได้บานปลายเกินที่มันจะควบคุมได้อีกต่อไป ต้วนหลิงเทียนเจ้ารู้หรือไม่ว่าในสำนักจันจรัสแสงแห่งนี้การใส่ร้ายผู้อาวุโสมีโทษร้ายแรงเพียงใด สุดท้ายหวงเฉิงก็ทำได้แค่ตะโกนออกมาเสียงกร้าว ในน้ำเสียงแข็งกร้าวดังกล่าวยังแฝงปราณแท้ทำให้ดังสนั่นนักสามารถสยบทุกเสียงในลานฝึกซ้อมได้ชะงัด ใส่ร้าย ต้วนหลิงเทียนแค่นคำเย้ยหยันหึอาวุโสหวงคำก็ใส่ร้ายสองคำก็ใส่ร้ายข้าละสงสัยนักว่าท่านกล้ากล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าหรือไม่ว่าท่านไม่ได้ขู่ข้า เฮ้อข้ายังกล่าวไม่ชัดหรือไรว่ามิเคยขู่เจ้า แล้วนี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครคู่ควรให้ข้ากล่าววาจาสาบานเพราะเจ้างั้นหรือ หวงเฉิงแค่นเสียงเย็นสีหน้าท่าทีเผยความดูแคลนออกมาโต้งๆ อ่านั่นสินะท่านเป็นถึงผู้อาวุโสฝ่ายนอกที่น่าเกรงขามข้าคงไม่คู่ควรที่จะให้ท่านกล่าวคำสาบานเพื่อข้าถ้างั้นข้าจะกล่าวคำสาบานเองหากข้าต้วนหลิงเทียนกล่าววาจาโป้ปดเรื่องที่ท่านข่มขู่หมายเอาคะแนนอุทิศกลับ รวมทั้งเรื่องที่ท่านคิดรีดไถคะแนนอุทิศ หนึ่งพัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แต้มจากข้าแม้ครึ่งคำข้ายินดีให้อัศนีทานสวรรค์เก้าเก้าพิฆาตร่างตายตก ต้วนหลิงเทียนหันไปกล่าวกับหวงเฉิงด้วยสีหน้าเฉยเมยก่อนที่จะลงมือกรีดนิ้วพร้อมกล่าวคำสาบานโดยที่ไม่ทันให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัวอะไรและทางด้านหวงเฉิงเมื่อเห็นดังนั้นก็หน้าเปลี่ยนสีทันที เปรียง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  อัศนีทวันลั่นกังวานไปทั่วฟ้าเก้าคำรบตอบรับคำสัตย์สาบาน เมื่อมีเสียงอัศนีลั่นดังจากฟากฟ้าเก้าครั้งอันหมายความว่าสวรรค์ตอบรับคำสาบานแล้วหากแต่ต้วนหลิงเทียนยังอยู่ดีไม่ถูกอัศนีสวรรค์พิฆาตตายตกนั่นก็บ่งบอกให้ผู้คนกระจ่างชัดว่าวาจาของเขาไม่มีผิดแม้ครึ่งคำจริงๆมาตอนนี้วาจาต้วนหลิงเทียนหรือหวงเฉิงที่น่าเชื่อกว่ากันผู้คนก็ตัดสินได้โดยง่าย หลังจากนั้นก็มีเสียงโรคนคนด่านกันดังขึ้นไม่นานทุกผู้คนในลานฝึกซ้อมก็เริ่มโห่ไล่หวงเฉิงกันหมด ทั้งสายตาที่ทุกคนใช้มองหวงเฉิงนั้นยิ่งมายิ่งสมเพชถึงที่สุด หากใครกล่าวว่าตอนแรกพวกมันยังไม่มั่นใจเต็มสิบส่วนว่าที่ต้วนหลิงเทียนพูดเป็นความจริง ทว่าหลังจากต้วนหลิงเทียนกล่าวสาบานแล้วพวกมันก็เชื่อต้วนหลิงเทียนหมดใจ คำสาบานต่อทันสวรรค์ไม่มีวันโกหกได้ เพราะนั่นคือศักดิ์ศรีของสวรรค์ มีคำกล่าวที่ว่าฟ้ามีตาเทพยดาแลเห็นนั่นหมายความว่าสวรรค์ได้ทอดมองสรรพสิ่งตลอดเวลาและไม่เคยปราณีผู้ใด ตอนนี้เหล่าอาวุโสฝ่ายนอกไม่เว้นต่งชงเริ่มเว้นระยะห่างจากหวงเฉิงกันทั่วหน้ามีทั้งไม่ตั้งใจและถอยมาโดยไม่ทันได้คิดคล้ายบังเกิดความอับอายที่จะถูกเหมารวมว่าเป็นพวกเดียวกันกับหวงเฉิงเพราะอย่างไรเสียหวงเฉิงก็เป็นอาวุโสฝ่ายนอกคนหนึ่ง หวงเฉิงหน้าดำคล้ำไปด้วยโทสะหากแต่มันก็ไร้คำใดจะกล่าวออก ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวคำสาบานออกมาแบบนี้มันก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้ให้มันพูดอะไรก็ไม่มีใครคิดเชื่อมันอีกแล้ว ต้วนหลิงเทียนอย่าได้พลาดพลั้งอันใดมาเชียว หากข้าสบโอกาสเมื่อใดข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย ด้วยโทสะหวงเฉิงพลันถลึงตามองต้วนหลิงเทียนอย่างอาฆาตกล่าววาจาผ่านปราณแท้ไปข่มขู่ต้วนหลิงเทียนอีกรอบและก็ไม่รั้งรออะไรพุ่งร่างหายลับไปจากสายตาของทุกผู้คนทันที ได้ยินคำขู่ทิ้งท้ายของหวงเฉิงต้วนหลิงเทียนก็ยังคงมีสีหน้าสงบ ไม่ได้ใส่ใจอะไร ถึงแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้ข่มขู่แต่ด้วยนิสัยของหวงเฉิงแล้วต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่ามันไม่มีวันปล่อยเขาไปง่ายๆถึงแม้จะส่งมอบ สามแสนหกหมื่น คะแนนอุทิศคืนไปแล้วเป็นแน่ เช่นนั้นแล้วเขายังจะต้องกลัวอะไรมัน เมื่อเห็นว่าหวงเฉิงจากไปโดยไม่คิดจะกล่าววาจากล่าวอ้างหรือแก้ตัวอะไรผู้คนก็โห่ออกมาอีกรอบอย่างรังเกียจ หน้าไม่อายช่างไร้ยางอายยิ่งนัก ไฉนข้ามิเคยรู้มาก่อนเลยว่าอาวุโสหวงเฉิงกลับเป็นชนชั้นต่ำทรามไร้ยางอายได้ขนาดนี้ ข้าขอบอกไว้เลยว่าคนพรรค์นี้ไม่คู่ควรกับการเป็นอาวุโสฝ่ายนอกสักนิด มันแค่ตัวอัปยศรังแต่จะสร้างความเสื่อมเสียให้สำนักเท่านั้น เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกทั้งหลายเริ่มก่นด่าหวงเฉิงออกมาด้วยความรังเกียจทั้งหลายยังอดไม่ได้ที่จะเห็นใจต้วนหลิงเทียนขึ้นมาอยู่บ้าง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่สนับสนุนข้า ต้วนหลิงเทียนเห็นว่าสถานการณ์เริ่มเข้าที่แล้วก็ควบเสียงผสานปราณแท้กล่าววาจาออกมาเสียงดังทันทีข้าเองหลังจากผ่านเรื่องเมื่อครู่มา ก็พอได้คิดอะไรบางอย่างการเสียคะแนนอุทิศไปเช่นนี้สำหรับพวกท่านแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันเช่นนั้นนอกจากอาวุโสหวงเฉิงกับผู้ดูแลเติ้งเหวยแล้วข้าจะคืนคะแนนอุทิศให้ทุกคนเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของที่พวกท่านเดิมพันมา พรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะกลับมาที่ลานฝึกซ้อมแห่งนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายนำใบสัญญาเดิมพันที่มีลายนิ้วมือข้าประทับมาหาข้า แล้วข้าจะคืนคะแนนอุทิศให้พี่น้องทั้งหลายครึ่งหนึ่ง เสียงของต้วนหลิงเทียนดังก้องไปทั่วลานฝึกซ้อม จริงหรือ ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนจงเจริญ ขอบคุณท่านยิ่งนักศิษย์พี่ต้วน ศิษย์พี่ต้วนช่างประเสริฐแท้กลับมีน้ำใจคืนคะแนนอุทิศครึ่งหนึ่งที่พวกเราแทงไป หลังได้ยินคำประกาศของต้วนหลิงเทียนศิษย์ฝ่ายนอกก็กู่ร้องออกมาด้วยความยินดีรีบขอบคุณทั้งสรรเสริญต้วนหลิงเทียนกันยกใหญ่ เหล่าผู้ดูแลฝ่ายนอกเองที่ฟังอยู่สองตาก็ถึงกับเปล่งประกายวิบวับออกมา ต้วนหลิงเทียน ในเมื่อเจ้าคืนให้ผู้อื่นแล้วไฉนไม่คืนให้ข้าด้วยเล่า ทันใดนั้นเองเติ้งเหวยพลันตะโกนถามออกมาด้วยน้ำเสียงขุ่นครึ่งหมองใจ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก เพราะข้ามีความสุขทำไมท่านมีปัญหาอะไรหรือ ได้ยินเสียงตะโกนของเติ้งเหวยต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองกล่าวด้วยสีหน้านำเสียงเฉยเมยทำให้เติ้งเหวยแทบกระอักเลือดออกมาอยู่รอมร่อ เจ้า เติ้งเหวยเต็มไปด้วยโทสะล้นใจและทำท่าคล้ายจะกล่าววาจาใดออกมาทว่าสุดท้ายมันก็ถูกต้วนหลิงเทียนขัดคำเอาไว้อีกคนด้านต้วนหลิงเทียนที่หยุดเติ้งเหวยแล้วก็หันไปมองฝูงชนรอบๆท่านทั้งหลายเติ้งเหวยผู้นี้มันเองก็อยากให้ข้าตายเพราะข้าดันเอาชนะหลานชายมันในวันทดสอบเข้าร่วมสำนัก และวันนั้นที่ข้าเปิดรับแทงเดิมพัน มันยังส่งเสียงผ่านปราณแท้มาซ้ำเติมข้า ยังบอกอีกว่าหากข้าตายมันจะรีบเอาข่าวดีนี้ไปบอกหลานชายมันข้าขอถามพี่น้องทุกคนในที่นี้ว่าหากพวกท่านเป็นข้า ยังจะคืนคะแนนอุทิศให้มันหรือไม่ เสียงต้วนหลิงเทียนนั้นควบไปด้วยปราณแท้ทำให้ดังชัดถนัดหูของทุกผู้คนในลานฝึกซ้อม ย่อมไม่แน่นอน มีน่าแปลกใจเลยว่าไฉนศิษย์พี่ต้วนถึงดูจงใจสร้างความลำบากให้ผู้ดูแลเติ้งเหวยนักที่แท้เรื่องราวกลับมีเบื้องหลังความเป็นมาเช่นนี้นี่เอง เฮ้อผู้ดูแลเติ้งเหวยก็เป็นชนชั้นไร้ยางอายอีกคนแล้วหรือ นี่ยังกล้าถามต้วนหลิงเทียนว่าไฉนไม่คืนคะแนนอุทิศใยมันไม่คิดถึงตอนที่มันอยากให้ต้วนหลิงเทียนตายบ้าง เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกหันมองเติ้งเหวยด้วยสายตาดูถูกปากยังกล่าววาจาด้วยความรังเกียจพวกมันคล้ายจะเอาโทสะที่เสียเดิมพันเพราะเฝิงฟ่านมาลงกับเติ้งเหวยอีกคน ทำราวกับพวกมันลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้พวกมันเองก็อยากให้ต้วนหลิงเทียนตายเพราะต่างก็แทงข้างเฝิงฟ่านเช่นกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้าเห็นผู้ดูแลเติ้งกล้าเดิมพันกับต้วนหลิงเทียนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนอุทิศที่แท้กลับมีเรื่องบาดหมางดังกล่าวกับต้วนหลิงเทียนมาก่อนนี้เอง ผู้ดูแลฝ่ายนอกคนหนึ่งกล่าวออก เพ้ยเหลวไหลยิ่งนักเติ้งเหวยหลานเจ้าแพ้พ่ายต้วนหลิงเทียนในการทดสอบก็ล้วนเป็นเพราะมันฝีมือไม่ถึงเองมิใช่หรือไร จึงได้ไร้วาสนาเข้าร่วมสำนักเราเรื่องนี้เจ้าจะไปโทษต้วนหลิงเทียนได้อย่างไร ถูกแล้วเติ้งเหวย ไม่ว่าเจ้าคิดจะโอหลานชายของเจ้าเพียงใดเจ้าก็ต้องหัดใช้เหตุผลด้วย ผู้ดูแลคนอื่นๆก็เร่งกล่าวเข้าข้างต้วนหลิงเทียนออกมาทันทีทำให้สีหน้าเติ้งเหวยยิ่งมายิ่งหมองคล้ำสุดท้ายเติ้งเหวยก็ตระหนักได้ว่าอยู่ที่นี่ต่อไปก็รังแต่จะอับอายขายขี้หน้ามันแค้นคำเย็นชาทั้งถลิงตามองต้วนหลิงเทียนอย่างกับแค้นอีกรอบก่อนที่จะรีบวิ่งจากไปไม่ต่างใดกับโจฉีและหวงเฉิงก่อนหน้า ศิษย์พี่น้องทั้งหลาย พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่ หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนมองม่องกล่าวกับคนรอบๆพร้อมยกมือขึ้นมาประสานเขย่าไม่กี่ทีเขาก็เดินกลับบ้านทันที ตอนนี้เหล่าผู้คนที่อยู่ในลานฝึกซ้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์ฝ่ายนอกและผู้ดูแลที่แทงเดิมพันกับต้วนหลิงเทียนล้วนมองแผ่นหลังต้วนหลิงเทียนที่กำลังเดินจากไปด้วยสายตาชื่นชม ต้วนหลิงเทียน เมื่อเห็นซึ่งถึงความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนสีหน้าเยี่ยหมานก็บิดเบี้ยวอัปลักษณ์นัก ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนมีสามารถสูงถึงขั้นสังหารเฝิงฟ่านที่มีศาสตราพร้อมอาคมเซียนสองชนิดนั่นลงได้เยี่ยหมานก็รู้สึกคล้ายต้วนหลิงเทียนกลับกลายเป็นขุนเขาสูงชันที่มันไม่มีวันข้ามไปได้ ดูเหมือนว่าที่ข้าแพ้มันเมื่อสองเดือนก่อนจะไม่น่าอับอายแล้ว เซี่ยวชุยที่มาจากจวนเจ้าเมืองหลัวเจี้ยนเผยยิ้มคืนขมออกมา ตอนนี้มันยอมรับนับถือต้วนหลิงเทียนนักไม่กล้าคิดแค้นอะไรสืบไป หลังจากที่กลับมาถึงบ้านเดี่ยวพร้อมลานว่างต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาพร้อมยิ้มแย่ๆนี่ข้าใจกว้างไปหรือเปล่านะ เดิมทีจำนวนคะแนนอุทิศจากการเดิมพันคราวนี้เขาต้องได้รับถึงสามล้าน แต้ม ในบรรดาคะแนนอุทิศเหล่านั้นมีของหวงเฉิง สามแสนหกหมื่น แต้มกับของเติ้งเหวย หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มที่ไม่นับรวมอยู่ในยอดที่เขาจะคืนพรุ่งนี้ เมื่อหักลบกับยอดที่ไม่ต้องคืนส่วนนี้แล้วเท่ากับเขาจะมีคะแนนอุทิศเหลืออยู่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น แต้ม คะแนนอุทิศสี่เหลือนั้นต้วนหลิงเทียนออกปากไว้แล้วว่าจะคืนไปครึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่าสุดท้ายเขาจะเหลือคะแนนอุทิศสออยู่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น แต้มและเมื่อเอาไปรวมกับยอดของหวงเฉิงและเติ้งเหวยพอตีเป็นเลขกลมๆก็จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น แต้ม ถึงแม้ว่าจะไม่รวมที่ต้องส่งคืนให้หวงเฉิงกับเติ้งเหวยนั่นข้าก็ยังต้องคืนอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนนอุทิศกลับไป หลังจากคำนวณอย่างละเอียดแล้วคิดอีกทีต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกว่าตัวเองหน้าใหญ่ใจกว้างเกินไปอยู่บ้าง ช่างเธอยังไงก็มีอยู่อีกตั้ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนอุทิศจำนวนนี้ก็น่าจะพอให้ค่าใช้จ่ายได้ตามใจแล้วยังไงเสียคะแนนอุทิศอะไรนี่มันก็ใช้ได้แค่ในสำนักจันจรัสแสงกับอีกสิบแปดเมืองใต้อานัตเท่านั้นพอไปที่อื่นก็ไร้ประโยชน์ และด้วยเหตุผลข้อนี้ต้วนหลิงเทียนถึงได้ตัดสินใจที่จะคืนคะแนนอุทิศไปครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นคะแนนอุทิศแค่ครึ่งเดียวแต่มันก็มากพอจะซื้อใจผู้คนและเรื่องนี้ทำให้ผู้ประสงค์ร้ายลงมือกับเขายากขึ้นมาอีกส่วน หลังจากปิดประตูหน้าต่างห้องหับดีแล้วต้วนหลิงเทียนก็วุบร่างเข้าเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทันที เขายังไม่ได้เริ่มฝึกฝนบ่ออะไรเพียงหยิบดาบใหญ่ไร้คมของเฝิงฟ่านขึ้นมาสำรวจดูอย่างละเอียด กล่าวให้ชัดคือเขากำลังพยายามตรวจสอบอาคมเซียนที่จารึกอยู่บนตัวดาบ ลวดลายและอักขระจากการจารึกอาคมเซียนบนดาบใหญ่นั้นเป็นถึงอาคมเซียนระดับสองดาวที่เรียกว่าพันทวีเมื่อถูกเปิดใช้งานจะทำให้น้ำหนักของตัวดาบเพิ่มขึ้นพันเท่านี้ส่งผลให้บังเกิดเป็นอานุภาพจู่โจมมหาศาล ต้วนหลิงเทียนที่โดนมากับตัวย่อมตระหนักถึงพลังอำนาจที่น่ากลัวนั่นชัดดี โชคดีนักที่ข้ามีม่านตาพิสดารไม่งั้นวันนี้ข้าได้ตายแน่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวรำพัน หลังจากพยายามศึกษาอยู่พักหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเวียนหัวตะลายง่วงนอนไม่น้อย เพราะในขณะศึกษาอาคมเซียนที่จารึกนั้นพลังวิญญาณที่เพิ่งฟื้นฟูมาได้ไม่เท่าไรก็หมดลงอีกครั้ง ดูเหมือนว่าต้องรอให้พลังวิญญาณฟื้นฟูกลับมาเต็มที่ซะก่อน ต้วนหลิงเทียนกล่าวเสียงอ่อน หลังจากที่ตัดสินใจแล้วเขาก็ฝืนร่างเดินขึ้นไปยังชั้นสองของเจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติแล้วทิ้งตัวลงนอนทันที สำนักจันจันสังฝ่ายใน ท่านอาจารย์ เข้าคฤหาสน์มาไม่ทันไรโจฉีก็รีบแจ้งไปหาอาวุโสหลิวห้วนอาจารย์ของมันทันที มีอันใดไฉนสีหน้าเจ้าถึงได้เป็นกังวลนัก หลิวห้วนเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างหน้าตาและดูธรรมดาทั่วไปหากแต่แววตาของมันกลับให้ความรู้สึกพร่ามัวคล้ายมีหมอกควันปกคลุมและใต้ดวงตาก็มีรอยดำคล้ำคล้ายขนอดนอนเพียงยืนอยู่เฉยๆก็ให้ความรู้สึกเสมือนมีไอแห่งความชั่วร้ายแผ่ออกมาทั่วกาย เมื่อเห็นโจฉีเร่งรีบเข้ามาด้วยสีหน้าเป็นกังวลหลิวห้วนก็ขมวดคิ้วเจ้าต้องหัดเอาอย่างศิษย์น้องของเจ้าบ้างอายุก็มิใช่น้อยๆแล้วยังไม่รู้จักสำรวมเสียบ้าง ท่านอาจารย์มิใช่ว่าข้ารีบร้อนมาโดยไม่มีเหตุแต่ข้ามีเรื่องด่วนต้องแจ้งต่อท่านจริงๆโจฉีกล่าวออกมาพร้อมคลี่ยิ้มขื่นขม ว่ามา หลิวห้วนกล่าวเสียงเรียบ ท่านอาจารย์ศิษย์น้องเฝิงฟ่านตายแล้ว โจฉีกล่าว ว่าอะไร พอได้ยินคำกล่าวนี้ของโจฉีหลิวห้วนก็ขมวดคิ้วยุย่นสีหน้าเผยความประหลาดใจไม่น้อยเกิดอะไรขึ้น ท่านอาจารย์ เฝิงฟ่านส่งสารท้าประลองเป็นตายให้กับศิษย์ใหม่ฝ่ายนอกที่เพิ่งเข้าสำนักเรามาได้สองเดือนและอีกฝ่ายก็ตอบรับจนเกิดการประลองสุดท้ายเฝิงฟ่านกลับไม่ใช่คู่มือของศิษย์ใหม่คนนั้น หลังจากที่โจฉีกล่าวจบมันก็ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งฟ้าริษยาอัจฉริยะนัก ศิษย์ฝ่ายนอกคนใหม่ที่เพิ่งเข้าสำนักมาได้สองเดือน ลูกตาหลิวห้วนหดเล็กลงทันใดมันเป็นใครกันไฉนถึงได้มีสามารถถึงขั้นฆ่าเฝิงฟ่านได้ เฝิงฟ่านนั้นนับเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายนอกซ้ำยังติดอันดับในรายนามปฐพีแม้อันดับในรายนามปฐพีของมันจะนับเป็นอันดับล่างท้ายตารางแต่อย่างไรก็นับเป็นชนชั้นกล้าแข็งในบรรดาเก้าพันธมิตรแล้ว ทว่าตัวตนเช่นนั้นยังถูกฆ่าตาย แถมผู้สังหารยังเป็นเพียงศิษย์ฝ่ายนอกที่เพิ่งเข้าร่วมสำนักจันจันแสงได้แค่สองเดือน มันเป็นยอดฝีมือในรายนามปฐพีด้วยหรือไร หลิวฮ่วนกล่าวถามเสียงเข้ม หาไม่ โจฉีส่ายหัวมันมิใช่ยอดฝีมือในรายนามปฐพีแต่อย่างไร และก่อนที่มันจะเข้าสำนักจันจรัสแสงก็เป็นแค่มดตัวกระจ้อยไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร แต่อายุมันก็นับว่าอายุสั้นแล้วที่หาญกล้าฆ่าเฝิงฟ่าน หลิวฮ่วนกล่าวออกมาเสียงเย็นท่าทางครุ่นคิดไม่นานมันก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยกล่าวพึมพำอาวุโสเจ้ายังปิดด่านฝึกตนอยู่เช่นนั้นเป็นไปได้สูงที่จักยังมิออกมาเร็วๆนี้หากพวกเรากำจัดคนที่ฆ่าเฝิงฟ่านได้นับว่าทำให้อาวุโสเจ้าติดค้างเราเรื่องหนึ่ง ข้าก็คิดเช่นนั้นท่านอาจารย์ โจชีพยักหน้า เฮ้อนอกจากชักช้าไม่ทันการได้แต่เออแล้วเจ้ายังทำอันใดได้อีก หลิวฮ่วนหัวเราะเยาะด้วยไม่คิดว่าโจฉีจะมีปัญญาทำอะไรได้ ท่านอาจารย์คราวนี้ข้ามิได้ชักช้านะ จริงๆแล้วคราวนี้ถึงแม้ศิษย์น้องเฝิงฟ่านจะไม่ถูกมันฆ่าตาย ข้าก็จะทำทุกอย่างเพื่อฆ่ามันอยู่ดีแต่ไม่คิดเลยว่าก่อนที่ข้าจะฆ่ามันได้สำเร็จ ศิษย์น้องกลับถูกมันฆ่าตายเสียก่อน โจฉีเผยยิ้มขื่นขมออกมาทว่าครู่ต่อมาในลูกตามันก็เผยประกายเย็นเยียบขุมหนึ่ง อะไรหรือเจ้ามีความแค้นกับคนผู้นั้นมาก่อนแล้ว หลิวฮ่วนขมวดคิ้วทันใดนั้นคล้ายมันนึกอะไรได้ออกสีหน้ามันเปลี่ยนไปทันใดโจฉีเฝิงฟ่านส่งสารท้าประลองเป็นตายให้คนผู้นั้นคราวนี้มิใช่เจ้ามีเอี่ยวด้วยหรอกนะ ไม่ไม่ โจฉีรีบส่ายหัวปฏิเสธทันที มันรู้ดีแก่ใจว่าหากยอมรับเรื่องนี้คงฉิบหายมากกว่าดี แน่นอนว่าในใจของมันลอบกล่าวเยาะๆอยู่ข้ามิได้แค่มีเอี่ยวธรรมดาแต่ข้านี่แหละที่ส่งมันไปฆ่าต้วนหลิงเทียนเสียดายก็แต่เฝิงฟ่านนั่นมันไร้ประโยชน์ยิ่งนักกลับตกตายคามือต้วนหลิงเทียนเสียได้ คำเหล่านี้มันกล้าแค่พูดในใจเท่านั้นไม่มีทางปริปากพ่นคำออกมาเด็ดขาด ไม่มีใดแน่นะ หลิวฮ่วนกล่าวจี้ถามออกมาเสียงเข้ม ท่านอาจารย์ข้ามิมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยจริงๆหากท่านมิเชื่อข้ากล่าวคำสาบานก็ได้ โจชียืนกรานปฏิเสธยังเสนอเรื่องสาบานด้วยรู้ดีว่าหลิวฮ่วนต้องไม่ให้มันกล่าวสาบานแน่ ต้องบอกว่าโจชีคนนี้รู้จักถอยคือการเดินหน้าเป็นอย่างดีและนั่นทำให้หลิวฮ่วนไม่สงสัยอะไรมันสืบไปแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าอยู่ดีๆไฉนเฝิงฟ่านถึงได้ไปเป็นศัตรูกับคนผู้นั้นได้ เรื่องนี้ข้าเคยได้ยินศิษย์น้องเฝิงฟ่านกล่าวอยู่บ้าง โจชีกล่าวเล่าดูเหมือนว่าหลังจากที่เจ้านั่นมันสามารถเอาชนะศิษย์ฝ่ายนอกหนึ่งร้อยอันดับแรกมาได้ติดติดกันถึงสองคน มันก็หยิ่งผยองถือดี ไม่เห็นหัวผู้ใดกระทั่งพอได้ยินชื่อเสียงศิษย์น้องเฝิงฟ่านมันก็กล่าวดูถูกศิษย์น้องเฝิงฟ่านออกมาว่าก็ไม่ได้นับเป็นตัวอะไรด้วยปากร้ายวาจาเชือดเฉือนเช่นนี้จึงทำให้ศิษย์น้องเฝิงฟ่านมีโมโหหนักที่ถูกลูบคม สุดท้ายศิษย์น้องเฝิงฟ่านก็เลือกส่งสารท้าประลองเป็นตายให้มันด้วยโทสะ โจฉีตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จออกไปอย่างฉะฉาน แน่นอนว่าเรื่องนี้มันคิดไว้ตั้งแต่ก่อนมาแล้ว ในเมื่อเฝิงฟ่านก็ตายไปแล้วมันจะปั้นน้ำเป็นตัวอันใดก็ย่อมได้ แล้วเจ้าเล่าไฉนไปมีเรื่องบาดหมางกับมันได้ หลิวฮ่วนขมวดคิ้วกล่าวถาม ท่านอาจารย์ท่านเข้าใจผิดแล้วข้ามิได้มีเรื่องบาดหมางกับมัน โจชีเผยยิ้มขื่นขมออกมา หืมแล้วเจ้าหมายความว่าอะไรกันแน่ หลิวฮ่วนกล่าวถามด้วยความหงุดหงิด ท่านอาจารย์เหตุผลที่ข้าบอกว่าแม้ศิษย์น้องเฝิงฟ่านจะไม่ลงมือกับมัน ข้าก็จะหาทางฆ่ามันให้ได้นั้นล้วนเป็นเพราะความเป็นมาของมัน และความเป็นมาของมันนับได้ว่าเป็นศัตรูกับพวกเราถึงขั้นยากที่จะอยู่ร่วมโลกเดียวกันกับพวกเราได้ โจชีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ความเป็นมาของมันเป็นศัตรูกับพวกเรา หรือมันยังมีอันใดเกี่ยวข้องกับข้าด้วย หลิวฮ่วนยังไม่เข้าใจเรื่องราว ท่านอาจารย์คนผู้นั้นมันเรียกว่าต้วนหลิงเทียนเช่นเดียวกับศิษย์น้องซูฉี มันมาจากจวนเจ้าเมืองชงซันทั้งดูเหมือนว่าจะเป็นศิษย์ของฟางหุยเช่นกัน ถึงช่วงเวลาสำคัญโจฉีก็ปล่อยเหยื่อล่อตัวใหญ่ออกไปทันที จวนเจ้าเมืองชงซันฟางหุย ไม่ผิดเพี้ยนสีหน้าหลิวฮ่วนมืดคล้ำดำลงทันใด